แนวข้อสอบวิชาการศึกษาชุดที่ 2 นะครับ ข้อ 1 การวัดผลคืออะไร คำตอบคือการตรวจสอบว่าผู้เรียนได้เปลี่ยนพฤติกรรม ด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติเป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้หรือไม่ โดยใช้เครื่องมือต่างๆตรวจสอบนะครับ ข้อ 2 สาระสำคัญคืออะไร คำตอบคือบทสรุปของเนื้อหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ผู้สอนต้องการให้ผู้เรียนจดจำได้นะครับ ข้อ 3 จุดประสงค์การเรียนรู้คืออะไร คำตอบคือผลที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนในขณะที่ปฏิบัติการสอนนะครับ ข้อ 4 ต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้สอดคล้องกับอะไร คำตอบคือสอดคล้องกับหลักการจัดการศึกษาของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ข้อ 5 หลักการจัดการศึกษาเน้นเรื่องใด คำตอบคือเน้นเรื่องความสำคัญทั้งความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการตามความเหมาะสม ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ข้อ 6 กระบวนการเรียนรู้คืออะไร คำตอบคือเป็นการจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด และความแตกต่างของผู้เรียนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ข้อ 7 การประเมินผลการเรียนรู้คืออะไร คำตอบคือการพิจารณาจากพัฒนาการของผู้เรียนตามพฤติกรรม สังเกตพฤติกรรมการเรียนนะครับ ข้อ 8 หัวใจของหลักสูตรคืออะไร คำตอบคือหน่วยการเรียนรู้นะครับ ข้อ 9 หน่วยการเรียนรู้คืออะไร คำตอบคือสาระการเรียนรู้ย่อยของรายวิชาที่สามารถนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบเช่นเดียวกับหลักสูตรนะครับ ข้อ 10 มาตรฐานการศึกษาคืออะไร คำตอบคือข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์และมาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่ง และเพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการส่งเสริมและกำกับดูแล การตรวจสอบ การประเมินผล และการประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับ